แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
ะ แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
กองเชียร์รอ
โอ้
อ่ะ
แคปชั่นฮะใช้ครีมแล้วหน้าใสแต่คุณผู้ชมใช้อะไรทำไมน่ารักอ่ะ
เออ
โอ้
เฮ้ย เว้ยวันนี้ฮะนอกจากแคปชั่นแล้วนี่ครับมาพร้อมของแจกนี่
เอ
โอ้โห
เตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโ
อ
เออ
ฮม
แจกแบบนี้ทุกวันเลยนะคะทาง
ใช่นะฮะทางช่องทางทีวีหนึ่ง
ช่องทางไหนบ้างเออ
อืม
เครื่องตอนนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญฮะใน Facebook แซ่บพาซ่าอีกหนึ่งรางวัลในอาทิตย์นี้
ค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะคุณผู้ชมห้ามลืมเลยนะคะแชะแชร์รักกับละครมนรักหนองผักกะแยง
เอ อ
ค่
ค่ะ
อืม
ะ
ง่ายมากเลยกิจกรรมนี้นะคะเวลาคุณผู้ชมไปเห็นป้ายโฆษณาละครเรื่องมนรักหนองผักกะแยงก็ได้ที่ไหนก็ได้นะคะบนรถไฟฟ้าหน้าเซเว่นหลังรถตุ๊กๆหรือว่าไปเจอที่รถแห่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ่ายรูปมาเลยหรือว่าใน ไอ จี คุณก็ได้นะแคปภาพมาเลยค่ะ
ที่สำคัญผมไปเซเว่นมาแล้วก็เห็นผมก็ได้แชะภาพ
เออ
ไปเซเว่นมาอีกแล้วเห
เรียบร้อย
เออ
รออีกแล้วเออ
ใช่ไปทุกวันผมไปทุกวันฮะเพราะว่าเขามีโฆษณาอยู่ไงเพราะที่สำคัญเนี่ยคุณต้องบอกด้วยนะว่าคุณพบโฆษณาที่ที่ไหน
เออ
อ๋อ
นะครับแล้วก็บอกเห
อ่า
เออเออ
ตุผลด้วยว่าทำไมถึงรอดูมนรักหนองผักกะแยง
เอ
อืม
อ่าอาจจะบอกว่ามาจากการดูแซ่บพาซ่าโปรโมทก็เลยอยากไปดูเหตุผลนี้ก็เป็นเหตุผลเหมือนกันนะฮะ
อ อ่า อ่า ค่ะ
เออ
และพร้อมแฮชแท็กนะครับสิบสี่พคผักกะแยงมาแน่
อ่
อืม
โพสต์ลงโซเชียลนะครับ
า
Facebook ไอ จี TikTok Twitter เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับ
ง่ายๆเลยนะคะแล้วต้องบอกเลยว่าแคปชั่นไหนที่แบบว่าโดนโดน
ค่ะ โอ
ยี่สิบท่านเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลกระเป๋าสวยๆแบบนี้สุดพิเศษแบบนี้บอกเลยว่าไม่มีขายที่ไหนเลยและที่
้ อืม
อืม
สำคัญคือมีลายเซ็นบักเขียวและชมพู่ด้วย
โอ้
เฮ้ยคือคุณณเดชน์กับโบเมลดาด้วย
ค่ะ
ใช
เออสุดพิเศษไหม่ล่ะ
ลายเซ็น พิเศษสุดๆเราไม่เคย
เนี่ยก
เออ
ได้เลยแบบนี้เลย
ระเป๋าแบบนี้แหละ
ถ้าอยากจะได้นะคะใครที่จะเออสามารถเล่นได้ถึงวันที่ สิบหก
ค่ะ
อ่า
พฤษภาคมนี้
ส่งมาได้ถ่ายรูป
ส่ง
ตั้งแต่วัน
ส่งมา
มาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช สาม พลัส ดอท คอม นะคะก็
อ่า
นี่
ง่ายๆเลยลุ้นรางวัลดีๆ
ไปดูรายละเอียดได้ใน
ใช่
ซีเอสสาม
ดูละเอียดเพิ่มเติมได้
ค่ะ
ใช่แล้วโพสต์ใน ไอ จี ของคุณเนาะ
ใช่ฮะที่สำคัญตรงนี้ครับกลิ่นตีหน้าผมแล้วฮะ
เออ
เออ
ตอนนี้
กลิ่นหอม
คน ต้องบอกว่าคนที่รักทุเรียน
กลิ่นหอมมากนะ
อืม
เออ
ห้ามพลาดในวันนี้นะฮะเพราะว่านี่คือการรวบรวมทุเรียนสายพันธุ์ที่ดีที่สุด
ค่ะ
พรีเมียมที่สุดจากหกภาคทั่วประเทศไทย
อื
โอ
ขอเชิญเลยนะค
ม
้
รับคุณบุญอนันต์บุญรอดประธานชมรมคนรักทุเรียนแห่งประเทศไทย
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
สวัส
ะ
ที
ดีค่ะ
โอ้โหมันมัน
มันอยู่สวรรค์เลยตอนเนี้ย
โอ้
เออมันเจ๋งยังไง
เออ
หอม
ทุเรียนของพี่เนี่ย
ก็ มีเอกลักษณ์ตรงตามสายพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนที่แก่จัด
อาแล้วละ
อืม
แล้วก็เป็นพันธุ์แท้จากทั่วประเทศ
อ๋อ แล้วเล่าถึงชมรมนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะพี่ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อ๋อครับ ชมรมนี้ก็ตรงตามชื่อครับ คนรักทุเรียนแห่งประเทศไทย
อืม
พูดง่ายๆว่าเป็นศูนย์รวมเลยของไม่ว่าจะเป็นคนปลูก
อืม
คนกิน
ค่ะ
คนขาย
อา
ครับ
และล่าสุดก็คือนักวิจัย
อ๋
นักวิจัย
ก็คือรวมกันหมดเลย
นักวิจัยด้วย
อ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยผมสนใจเรื่องของนักวิจัย
อ๋อ อืม
อ่ะผมอยากรู้พี่พีวันนี้พามากี่สายพันธุ์
วันนี้มีสองสายพันธุ์หลักๆที่เป็นท็อประดับต้นๆของประเทศเลยใน
ค่ะ
เริ่ม
ค่ะ
วงการทุเรียน
จากฝั่งไหนก่อนฝั่งนู้นก่อนใช่ไหมอันนั้นคือก้าน
ฝั่งนี้ก่อน
ก็คือก้านยาวแล้ว
ก้านก้านก้านยาว
โอ้โ
ก็หมอนทอง
อ๋
ฮ
หมอนทอง
ใช่ครับ
ออย่างก้านยาวเขามีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่
อืม
อ้อ
ก้านยาวเนี่ยอัตลักษณ์เขาก็คือเนื้อละเอียดเป็นครีมนะครับเนื้อละเอียดเป็นครีมละลายในปาก
เหรอ
แล้วก็มีความหอมเฉพาะตัวเหมือนดอกมณฑาครับ
โอ้โฮ อ๋อ อ๋อกลิ่นหอม
เออ
ใช่ใช่ครับ
โอ้หอมเหมือนดอกไม้
แล้วมีหนามไหมฮะ
มีครับทุกสายพันธุ์
<laughs> มี
ถ้าไม่มีน่าจะเป็นขนุนครับ
<laughs> ทุเรียน โอเคครับ
เออ
นะ
จริง
ก็คือ
ฮะราคาเท่าไหร่อ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อา
ก็อย่างที่ชมรมนะครับ ก็ถ้าเป็นแพ็คแบบนี้ก็ห้าร้อยกรัมก็อยู่ที่
แกะแล้วนะเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ก็คือกิโลละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อา
เนื้อล้วนๆนะครับ
เนื้อล้วนๆ
ค่ะ
ใช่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 
เลยนะ
ค่ะ
โอ้อันนี้คืออ่ะแล้วแล้วทางนี้แหละครับหมอนข้างเนี่ยฮะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หมอน
ถ้าเป็นหมอน
หมอน
ทอง
หมอนทอง
ทอง
หมอนทอง
นะครับ หมอนทองนี่ยังไงครับพี่พี
ถ้าเป็นหมอนทองก็อยู่ที่เนื้อล้วนกิโลละแปดร้อยบาทครับ
อาไม่
กิโลละแปดร้อยบาทแล้วแบบแกะ
ใช่
ต้องมานั่งแกะเองแล้ว
เอาแกะแล้วแปดร้อยบาท
แกะให้พร้อมเสร็จพร้อมทานเลยครับ
เดี๋ยวแกะ
โอ
ถึงบ้านแกะ
้
อา
ทานได้เลย
แล้วกล่องที่ใส่มานี่คือพิเศษยังไงบ้างอะคะ?
แล้ว
เป็นกล่องที่วิจัยมาสำหรับใส่ทุเรียนโดยเฉพาะครับหนึ่งเลยคือล็อกกลิ่น
อ
อืม
นะครับสองคือกลิ่นทุเรียนที่ใส่ข้างในเนี้จะไม่เปลี่ยน
า อ๋อ
อ๋อแสดงว่านักท่องเที่ยวหลายคนชอบเอาทุเรียนไปในลิฟต์แล้วก็จะมีป้ายแปะไว้
ใช่ ถูกต้องครับ อันนี้แอบเอาเข้าผมเทสหมดแล้ว
โอ
ได้เลย้โอ้
แอบขึ้นรถไฟฟ้าได้สบายเลย
ดี
ที่ผ่านมาไม่ได้ใช้กล่องนี้ไง
เออ ใช
ใช่ใช่
แอ่บกินด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
เออ
เลยได้กลิ่น
โป๊ะแตกเลยครับต้องต้องยืนกินหน้าโรงแรม
เออ
เออแล้วอย่างหมอนทองตอนช่วงเนี้ยค่ะมันมันมาจากที่ไหนยังไงบ้างคะพี่
ครับ ก็
อืม
ณณช่วงเมษาพฤษภานี้จะเป็นทุเรียนในโซนภาคตะวันออกก่อน ก็ได้แก่ระยองจันทร์ตราด
ค่ะ
แล้วก็ปราจีนบุรีครับ
อืม โซนผลไม้นั่นแหละ
ถูก
อ
ของอร่อยทั้ง
ต้อง
ืม
นั้นเลย
ถัดจากนี้ถึงจะขึ้นมาเป็นโซนภาคกลาง
อ
ครับผม
แล้วก็ภาคตะวันตก
า
แล้วผม
เหนือ
แล้วถ้าอยากจะลองกินพันธุ์อื่นน่ะ
แล้วก็ปิดด้วยใต้
อืมพันธุ์อื่นมีอีกไหมฮะ
พันธุ์หายากอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหายาก
ก็ที่นี่เป็นศูนย์รวมเลยครับ
เออ
หลากหลายสายพันธุ์แต่ต้องสั่งจองเข้ามา
อยากรู้อะนี่คนนนทบุรีแต่ไม่เคยกินทุเรียนนนท์เลยเพราะมันไม่มีมันหากินยากที่นี่
เออ
ใช่ใช่
มีไหมพี่
ที่นี่ต้องบอกว่าเรามีทุเรียนนนทบุรีแท้นะครับ
ครับ
อ๋อ
เยอะที่สุดในจังหวัดนนท์เลย
เหรอ
เฮ้ยมันมีแบบเทียมด้วยเหรอพี่คือยังไง
แท้
ก็เทียมก็คือ
เออ
แบบเนียน
เอาทุเรียนจากที่อื่นเข้ามาขายในจังหวัดนนท์แล้วก็บอ
อ๋
อ๋อ
กว่าเป็นทุเรียนนนท์อะไรอย่างเงี้ยครับต้องระวังต้องบอกไว้ก่อนฝากทางรายการไว้เลยว่าทุเรียนนนท์แท้ไม่มีขายริมทางนะครับ
อ ไม่มีเนาะ
อืม
ตัดตัดจากสวนเท่านั้น
แล้ว
ตัด
เออ
ต้องจองก็ตั้งแต่จากที่เป็นลูกอยู่ที่ต้นเลยเนาะ
จากสวน ใช่ถูกต้องครับใช่ใช่ใช่ครับต้องไปเลือกกันเลยว่าชอบลูกไหน
อ๋อ
ถึงเวลาวันกำหนดนานวันตัดก็มาตัดแล้วก็อุ้มกลับบ้านเลย
อ
อ๋อื โอ้โหเจ๋ง
หลงหลินป่าละอู่มีไหม?
ม
หลงหลินป่าละอูปัจจุบันมีนี้มีแล้วครับจริงๆหลงกับหลินเนี่ยเป็นชื่อสายพันธุ์
ค่ะ
ครับ
อ้อ
แล้วเขาจะตามด้วยอย่างเช่นหลินลับแลหลงลับแลเนี่ยก็คือปลูกที่ลับแล
อื
อ๋อ
ม
ปัจจุบันจะเห็นคนโฆษณาเยอะครับหลงจันทร์หลงระยองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
หลงทางมีไหมฮะ
ก็คือพัน
ไม่มีนะไม่มี
<laughs> หลงทางต้องไปหาพิธีกรแล้ว
โอเคครับ
เนาะโอเคครับ
เออ
เออคือมีหลายสายพันธุ์มากอย่างเห็นผมอย่างจันเนี่ยทุเรียนเมืองจันทร์มีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเลยเหรอฮะ
ก็อ๋ออันนั้นเป็นลูกเป็นลูกผสมพันธุ์ใหม่ที่กรมวิชาการเกษตรพัฒนาขึ้นมาทดแทนพันธุ์การค้าเดิมๆซึ่ง
คือคืออะไรครับตัวเลขนี่คืออะไร เออ
อืม
อาจจะแบบครองตลาดมาเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ
อืม
ปัจจุบันนี้ไทยก็ยังหมอนทองเนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่
อ่
อื
แต่
า
ม
หลังๆมากระแสทุเรียนมันวาไรตี้มาก
ค่ะ
ใช่
หลากหลายมีความหลากหลายมากกรมวิชาการเกษตรไทยเนี่ยก็
อ่า
รู้รู้รู้ตัวมานานแล้วก็เริ่มวิจัยมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว
อ่าก็คือวิจัย
ครับผม
ปัจจุบันก็มีอีกสิบสายพันธุ์ใหม่ๆ
มีอีกเยอะเลย
ค่ะ
ที่พัฒนาขึ้นมา
คือ แล้วมีโปรโมชันดีๆไหมคะ
โปรโมชั่นดีๆครับสำหรับรายการแซ่บๆก็แซ่บแบบนี้นะก็
เออ
อืม
เอาไปเลย
เออ
ถ้าถ้าเป็นแกะเนื้อเนี่ยผมให้ส่วนลดเลยสองร้อยบาท
ค่ะแกะเนื้อ
สองร้อยบาทต่อหนึ่งแพ็ค
อ๋อ เยอะนะ
ต่อหนึ่งแพ็คเท่ากับเหลือหกร้อยอะดิฮะ
ต่อต่อโลต่อโลต่อโลใช
ต่อโลต่อโล
ต่อหนึ่ง
ต่
่
แพ็คต่อ
อโล
อ๋อ
ต่อ
อ๋
เออ
โล
อ
ลดไปเลยโลละสองร้อยทีนี้อยากขอความรู้นิดนึงพี่เวลาเลือกทุเรียนมันเลือกกันยังไงคือเคยเห็นแม่ค้าเขาตีอย่างเงี้ยแต่ฟังไม่
ใช่
เออ
อ๋อ
ออกเราเราจะทำ
ไอ ไอไม้
โอ้โฮ
ไงดี
ไม้กายสิทธิ์เนี่ยเขามีเอาไว้สำหรับเลือกว่าทุเรียนทุเรียนนั้นน่ะ
เออ อ่ะขอขอลองตี อย่างเงี้ย
สุกหรือดิบ
อ๋อเหรอคะ
ถูกต้อง
อ๋อเก่งเนาะ
แล้วเราต้องยังไงอะเราไม่ดูไม่เป็นอะ
ใช่ จริงๆการดูทุเรียนแก่อ่อนด้วยสายตาเนี่ยต้องเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญโดยเฉพาะ
อ๋
อืม
จริงๆแล้วมันก็พูดยากนะ
อ
เอา
ก็ต้องถาม
อ่ะแบบ
จริงๆแล้วว่าถ้า
แม่ค้าเนาะ
อ่ะอ่ะเอาเอา
สมมุติว่าอยากได้ความ
นี่ขอ
เอาเอา
รู้ทั้งหมด
นิดเดียว
คร่าวๆ
เลย
เออ
คร่าวๆถ้าถ้าถ้าเป็นก้านยาวเนี่ยขั้วต้องแข็งไว้ก่อนเนี่ยเรา
คร่าวๆเลยฮะแบบ
คั่ว
จับดู
ครัวแข็ง
แข็ง
ขั้วต้องแข็ง
อ๋อไม่หลุดไม่หลุดง่าย
อ่ะต้องไม่
อ่
อ่า
นิ่ม
า
ต้องไม่โยกไปโยกมาง่าย
อ่อนปวกเปียกเห็นไหมครับทุกสายพันธุ์เลยขั้วต้องแข็งก่อน
อืม
เออ
อืม
หนามต้องหนามต้องแห้งปลายหนามต้องแห้งใช่ใช่
อันนี้ เสียดายเวลาเราไม่พอคุณพี เดี๋ยวไว้เดี๋ยวมาสอนเราในออนไลน์ก็ได้
ได
เออ
นะ
อืม
้
เออวันนี้ขอบคุณคุณพีมากๆเลยครับผม
ได้ครับสวัสดี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะค
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เลยนะค
นะฮะ
ครับสวัส
ะ
ประธานชมรม
ดีครั
ะ
ช่วง
ของเรา
บสวัสดีครับ
หน้าเราแจกเตาปิ้งย่างแน่นอนพักสักครู่ค่ะ
อื ม
แซ่บ พลาซ่า
มาเลยค่ะช่วยกันแซ่บนะคะร้านแรกเลยวันนี้เราอยู่กับร้านนมซิ่งเบเกอรี่
อ
อืม
ชื่อร้านนมซิ่งนะ
า
ยังไงยังไง
แต่ว่าขายน้ำพริกมะขาม
โอ
แล้วจะ
้
เออ
บอกว่าน้ำพริกมะขามของเขานะคือมันหอมมากคุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่อะคือแบบพูดเลยว่าหิวอยากกินกับข้าวสวย
คือกลิ่นทุเรียนตีเลย
จริง
ไม่กินน้ำพริกมะขาม
ไม่ใช่นี่น้ำพริกแล้วเออ
หยอกหยอกอันนั้นของเมื่อกี้ไง
เออน้ำพริกมะขามเขามีสองแบบค่ะมีน้ำ
เออ
ค่ะ
พริกมะขามกุ้งกับน้ำพริกมะขามหมูใคร
เออ
อืม
ไม่ทานหมูก็สั่งแบบน้ำพริกมะขามกุ้งก็ได้
กุ้งคือแบบนี้ใช่ไหม
วัตถุดิบร้านนี้บอกเลยว่าใช้กะปิอย่างดีแล้วก็พวกมะขามพวกพริกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รวมทั้งหอมกระเทียมทุกอย่างเขาใช้วัตถุดิบที่ดีเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบได้รสชาติที่มันอร่อยหอม
ครับ
อา
กลมกล่อม แล้วบอกเลยว่าคุณผู้ชมซื้อไปนะแค่กินกับข้าวสวยร้อนๆนะอย่างเดียว
ฟินแน่นอน
อร่อยแน่นอน
ทำไมเรารู้สึกอร่อยก่อนกินแล้ว
เออ
เนี่ยเราหิวมากไงพูดจริง
เนี่ยเรา อ๋อหิวแล้ว
แต่กลิ่นดีมากเลย
คือเราอยากกินแล้วเนี่ยโอ้
เสร็จนี่ต้องอุดหนุนแล้ว
อะตอนเนี้ยหิว
อยากกินมากแล้วเนี่ยกินกับไข่เค็มเนาะ
ใช่
ผักเผือกอะไรแบบนี้มีหมดเลย
เออขายยังไง
อืม
ราคาไม่แพงกระปุกละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้
นี่
โอ้โฮ
นแล้วเขามีโปรโมชั่นด้วยคุณผู้ชมโทรมาเลยเบอร์นี้ศูนย์
อืม
เก้า เจ็ด สามเก้าหนึ่ง สี่ห้าเก้าสอง เบอร์นี้นะคะโทรเลย
เออ
มีโปร
เขาบอกว่าซื้อ หก กระปุก แถมฟรีไปเลยอีก หนึ่งกระปุก
อ่า
โอ้หกร้อยบาทเองอะ
อืม ใช
หก กระปุกอะ
่
แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกคุ้มค่า
แล้วซื้อไปไปแบ่งกัน เพราะช่วงนี้อยู่บ้านยังไง
อือ
เราก็ต้องแบบออกจากบ้านไม่ค่อยได้
ใช
จริงแล้ว
่
รับรองว่า
น้ำพริกน้ำแป๊บเดียวหมดบอกเลย
ใช่เก็บในตู้เย็นได้นานด้วยนะคุณ
จริง
เขาไม่ใส่สารกัน
ใช่ฮะ
อา
บูด เวลาทานเสร็จแล้วให้ปิดฝาให้แน่นแล้วเก็บเข้าตู้เย็น
อ
นะครับ
อยู่ได้หลายเดือนเลย
า
คุณผู้ชม
นี่
น้ำพริกจากนครเลยนะจัดจ้านรสชาตินี่ดีเลย
สนใจ เออ
นะ
จริง
โอ้
อย่างที่บอกเลย
โทรไปได้ โทรไปเลยนะคะ คุณผู้ชมที่เบอร์ ศูนย์เก้าเจ็ด ค่ะ สามเก้าหนึ่ง สี่ห้าเก้าสองค่ะ
อา
นะโปรโมชั่นอีกสักรอบหนึ่งพี่ฝน
ได้โปรโมชั่นนะคะ
ฟังไม่ทันเลยเมื่อกี้
กระปุกละ หนึ่งร้อย บาทถ้าซื้อ
เออ
หก กระปุกแถมไปเลยอีก หนึ่ง กระปุกค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก
หก
ได้กินฟิน
หกกระปุกได้เจ็ดร้อยบาทคุ้มค่า
ๆแน่นอน ต้องรีบสั่งเล่ยนะ
ใช
หมดแล้วหมดเลยนะท่านผู้ชมต้อง
เออ
เออ
รีบโทรสั่งตอนนี้เลย
เออ
สั่ง
อะ
มา
ค่ะ
ทีนี้เรา
อีกร้าน
ด้าน
move มาอี
หนึ่งนี่ยังไง
นี้เปล่า
กร้านหนึ่ง ร้านที่สองเรา
อืม
Mooney Studio ใครที่ชอบเครื่องประดับสวยๆนะคะแพมบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยทำแบบ handmade ทั้งหมด
โอ้โฮสวย
แล้ว เนี่ยเป็นเอ่อ limited edition เลยนะ
อา
เออ
ข้างบนเป็น limited edition ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
บาทเท่านั้น แต่ราคาเนี่ยอยู่ที่
ไม่แพงนะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเริ่มต้น
อ
อ่า
แล้วก็มีหินมงคลด้วย
า
หินมงคล
ด้านหน้าเออ ก็จะมีตามชื่อเลยใครเหมาะกับหินแบบไหนสั่งซื้อได้
เฮ้ยผมขออนุญาตนะ
อ๋
เลย
ขอดูสีเขียวนี่แล้วกันเนาะ
อสวยอะ
อย่างอะไรเนี่ยเสริมหน้าที่การงานและการเงินเพิ่มความ
อยากดูอันเนี้ย
เออ
มั่นใจกล้าคิดกล้าแสดงออกเฮ้ยนี่เหมาะมากนะครับ
อ่า
แล้วแต่ไงว่าใครชอบแบบไหนแบบว่าชอบ่สีอะไร
ใช
นี่ตัวอย่างนี่ฝนใส่อันนี้ให้ดู
เห็นไหมที่ฝนใส่ดู
นี่นี่
น่ารักเนี่ยหินเป็นหินของเขา
แล้วช่วงนี้ ต้องใส่แมสด้วยใช่ไหมอันนี้เป็นสายคล้องแมสสวยๆแบบนี้
เออ
สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชม
เออ
สามารถเป็นสร้อยคอได้ด้วย กิ๊บเก๋แบบนี้ ของซื้อไปแล้วนะ ไม่มีใครใส่ตามเราได้เลย เพราะว่ามีชิ้นเดียวในโลกค่ะ
ใช
เออแล้วเป็นหินร้อย่ด้วยนะเขาคือถักเส้นต่อเส้นอะ
อ๋อ
อุ๊ย
ราคานี่ยังไงบ้างทั้งหมดเลย
สวยเนาะ
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
อืม
อืม
ซื้อไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนซื้อไปใส่เป็นแฟชั่นสวยงาม
อืม
มีที่ใส่เท้าด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรข้อเท้า
ข้อเท้า เออแบบ
อืม
เออนี่ก็จะคล้ายๆสร้อยมือ
สวย อา
ใช่ไหม แต่นี้เคยใส่คือข้อ
ใช่
ใช
เท้า
ใส่ข้อเท้าได้โปร
ผู้ชา
่
โมชั่น
ยก็ใส่ได้
ใช่ผมใส่เป็นคล้อง
เออ
อันนี้อะ
คอได้
อันนี้สวยอะ
ทางร้านเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีหน้าร้านนะคะ
เอาออกมา
เน้นออกงานอีเวนต์อย่างเดียว แต่ช่วงนี้งานอีเวนต์ก็ไม่มี
สวย
อ่า
เพราะฉะนั้นเราสามารถติดตามงานหรือดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ Instagram นะคะ ชื่อว่า Mooney Studio หรือว่าโทรมาที่
เออ
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ห้า ห้า สาม ห้า
เออ
สวยอะ
ดูซิ
เนี่ยดูใส่ที่ข้อมือสวยเชียว
โปรโมชั่นมีไหมเมื่อกี้บอกไปยังฮะโปรโมชั่น
อ๋อ เนี่ยสวยงามมาก
เออ
คุณแพรมีโปรโมชั่นไหมฮะ
ๆโปรโมชั่นเนี่ยต้องโทรสั่งเลยนะคะ โทร โทรมาถามก็ได้
เอ
สวยเนาะ น่า
เออ
อ
รักอะ ชอบ
แต่จริงๆแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ถูกมากๆแล้วนะ
เห็นเห็น
เริ่มต้นแค่นี้เอง
เห็นเขาบอกโปร
ราคา
ไม่เกิน
โมชั่น
ดี
พันน่ะ
เห็นเขาบอกโปรโมชั่นลดสิบเปอร์เซ็นต์
ใส่ อ๋อเหรอ
ถ้าโทรมาแล้วบอกจากแซ่บพาซ่า
อ่
อ๋อ
นะครับ
า
ใส่ให้หน่อย
เอออ๋อโอเคครับ จะตี
ก็คือจะ
สวย
ผมไหมเนี่ย
ซื้อชิ้นเดียวก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์
สวยอะ
จะซื้อสองชิ้นก็ลดสิบ
นี่
เกี่ยวได้ไหม
เปอร์เซ็นต์
เ
นี่
เออ
ออ ซื้อกี่ชิ้นก็ได้ ให้น้องให้น้องใส่ให้เรียบร้อย
ใส่ให้หน่อย เหมือนโกรธกันมา
ใส่ไปแล้วซื้อไปเลยพี่น้ำ
อ่า
สวยโอ้
ฝนซื้อไปเลย
สวยงาม
อะ
เพราะเดี๋ยวแพมก็จะซื้อเนี่ยน่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
ใช่
โอเควันนี้เราต้อง
นะ
แจกต่อ
แจกสองชื่อ่
ใช ค่ะ มาแจก
มาค่ะทางนี้
วันนี้นะครับ
กัน
บ้าง
ใครเอ่ย วันนี้ใครเอ่ย ใครจะได้รับของรางวัลไปนะ
จ้า
สองชื่อนะคะ
นะวันนี้นี่นะครับ นี่เห็นไหมชื่อว่าเริ่มเต็มกล่องแล้วนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เข้ามาในไลน์นะครับ
อืม
แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลแล้ว
ค่ะวันนี้
ผู้โชคดีของเรา
คุณสุพิชชาปานประภัสรวงศ์มาเลย
อ่า อ่
โอ้โ
นะคะอ่
าโทร
ห
า
ไปเลยจ้า
อักขระชัดเจนนะฮะนะครับ โทรได้เลยครับผมที่สำคัญนะ
<chuckles>
คือต้องบอกว่าส่งกันมาเยอะๆ เพราะว่าของรางวัลเราแจกทุกวัน
ใช
อืม
และใน Facebook แซ่บพาซ่าอีกก็แจกอีกหนึ่งรางวัลในอาทิตย์
่
ใช
นี้
่
นี่ฮะ
อืม
นี่เตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโฮมได้เอากลับไปใช้ที่บ้านกับคนในครอบครัว หรือจะกินคนเดียวเหนือเหนือก็ได้เอ
เอ
เอ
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 ที่สำคัญช่วยกันแซบระหว่างนี้นะครับ คุณนะฮะมีสินค้าอะไรก็แล้วแต่ส่งมาให้เราขายให้ครับ
อืม
เพราะว่าเข้าใจครับช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้
ค่ะ ใช่
ไม่จำเป็นต้องออกมาขายเอง
อืม
ถูกต้อง
จากที่ไหนก็ได้ส่งมาเลยทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเราจะขายให้
คือเอาจริงๆแล้วเออมันออกไปขายเองไม่ได้ด้วยแหละ
เอ
อืม
เอาความเป็นจริงแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นรายการเราก็คืออยากจะช่วยให้
อ ใช่ค่ะ
ขายได้ต่อไปไม่ว่าจะมีเศรษฐกิจที่ไม่ดีหรือว่ามีมีวิกฤตแบบนี้อะนะ
ใช่
อืม
เออ
คือต้องบอกว่าคุณสุพิชาเพลงมันมากเลย
จริงแต่ว่ายังไม่รับสายเลยอะ
นะฮะแต่ยังไม่รับสาย เฮ้ย
จับใหม่แล้วกันนะ
น่าจะไม่ว่างแน่เลยขออนุญาตจับใหม่นะคะอ่า
นะจับใหม่ฮะโอ้โห น่าเสียดาย นะครับ คุณสุพิชาเพลงมันเหลือเกินนะครับ
ใครคะวันนี้ลองดูซิ
นี่ค่ะ
เป็นคุณพัชรดาเอกชวกรค่
อ
อ่า
ะ
่า
นี่นะครับ
เดี๋ยวโทรไปหาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ส่งมาเนาะ ต้องส่งมาเนาะ
ใช่
อืม
สแกน คิว อาร์ Code เฉยๆ
แล้วนะครับ
แล้ววันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้มนรักหนองผักกระแยงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะบอกเลยว่าสนุกมากๆแล้วแชร์แชร์
เออ
อ่า
กิจกรรมของเราอ่ะ
อืม
ต้องแชร์แชร์กันมาเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าลุ้นรับกระเป๋าด้วยโอ้
ใช่ เพราะผมเนี่ยขับรถคุณรู้ไหมเนี่ยผมเห็นนะตุ๊กตุ๊กมีโปรป้ายโปรโมทผมถ่ายรูปนะฮะ
เออ
ตอนตอนรถติดเนาะถ่ายตอนรถติด
ไม่ตอนเปิดรถแล้วลงไปถ่ายเลยฮะ
รับสวัสดีค่ะ คุณพัชรดาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
คุณพัชรดาอยู่จังหวัดอะไรคะ
นครนายกค่ะ
นครนายกเหรอ วันนี้ฝนตกไหมจ๊ะ
ยังไม่ตกค่ะครึ่งคืน
อ๋อ แล้วรู้ตัวไหมคะว่าวันนี้ได้รางวัลจากเราไปเลยค่ะ
สองคนนี้หัวเราะคิกๆ
ไม่ใช่หัวเราะว่าคุณพัชรลา อ่านชื่อแล้วตลกเลย
มีแต่ป๊อปปี้แหละที่
เออแต่วัน
ครับผม
ได้ยิน
นี้ได้รับไปแล้วของรางวัลจากสมาร์ทโฮม่เตาปิ้งย่างยินดีด้วยค่ะ
ตอนนี้ฮะ นี เตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโฮม
โอ้โหโชคดีมากเลยนะจับอีกชื่อก็ไม่ทันแล้วใช่ไหมคะวันนี้
ไม่ทันฮะวันนี้
โอ้โชคดีมากคุณพัชรด
ใช่
เอ
า
อ่า
อ
เออ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวทางทีมงานเราส่งของรางวัลไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
แหม
อ่า
อ่านผิดนิดเดียว ขำด้วยนะ
แกล้งแกล้งแกล้งมันตลกเดียว
แหม มีแมสคิดว่าฉันไม่รู้หรอกว่าเธอหัวเราะคิกคิกฉันเห็นนะ
อ่านะอ่าที่สำคัญนะครับละครนะฮะมนรักหนองผักกะแยง
เออ
อืม
สิบสี่ พฤษภาคมนี้
อ่
ค่ะ
ระหว่างนี้ส่งกิจกรรมเข้ามาร่วมกัน
า
ใช
เยอะแชะแชร์รักกับมนรักหนองผักกะแยง
ใช่่
ใช่
อืม
นะฮะ
ถ่ายนะคะ แล้วก็โพสต์ลงใน ไอ จี เฟซบุ๊ก หรือว่า TikTok อะไรของคุณเองนั่นแหละ
ค่ะ
ได้หมดเลยนะ
ได้หมด
และอย่าลืมที่
ครับ
เลย
สำคัญคือแคปชั่น
แคปชั่นต้องเด็ด
อ่าแฮชแท็ก
อืม
แฮชแท็กต้องมีนะฮะสิบสี่พค
อืม
อะไร
กะอะไรอ่ะเออผักกะแยงมา
ผักกะแยงมาแน่
เออผักกระแยง
แน่
เออ
มาแน่
พูดกลัวลืมไง
แล้วหลังจากนั้นผักกระแยงก็จะมีคนกินมากยิ่งขึ้นเพราะว่าผักกระแยงมาแน่
ถูกต้อง
จ้
ค่ะเออ
เอออ่ะวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณเสื้อผ้าไมเคิลคอร์และเพนคิวเลอร์ครับ
า ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
ับ
แซ่บ พลาซ่า